เอายังเอายัง
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าขอ
อุทิศตนพัฒนาคนสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศครับมาพบกันท่านพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับในรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนวันเสาร์นี้นะครับ นำข่าวสารงานพัฒนาชุมชนนะครับมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับข่าวสารงานพัฒนาชุมชนรอบสัปดาห์นะครับก็เมื่อวันจันทร์ที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะครับเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ได้ ผมเองนะครับได้ลงไปพื้นที่บ้านบัวหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองพะเยานะครับไป จัดทำสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนนะครับในการประกวดผลงานคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือว่ากม.โดดเด่นนะครับบ้านฉันมีดีนะครับระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็มีการแข่งขันระหว่างจังหวัด เจียงไฮ้แป้น่านและก็พะเยานะครับเป็นการคัดเลือกคณะกรรมการหรือว่ากม.ที่มีผลงานโดดเด่น ให้เหลือหนึ่งนะครับเพื่อ เข้ารับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ในการประกวดครั้งนี้นะครับคณะกรรมการก็ประกอบไปด้วยประธานก็คือนายธีรวัฒน์วุฒิคุณนะครับผู้ตรวจราชการกรมการปกครองและคณะนะครับก็ได้รับฟังการบรรยายสรุปข้อมูลของหมู่บ้านนะครับณที่ศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านนะครับหลังจากนั้นก็ได้ออกไปเยี่ยมเยียนฐานการเรียนรู้ต่างๆนะครับเช่นการจักสานเข่งซุ้มไก่ ฐานเตาแกลบชีวมวลนะครับ ฐานเตาอีวาเตะนะครับทั้งนี้ก็ได้รับการต้อนรับนะครับจากท่านสรธรสันทัดนะครับท่านปลัดจังหวัดพะเยาแล้วก็ท่านพันจ่าอากาศเอกนิพันธ์ บุญหลวงนะครับท่านนายอำเภอเมืองพะเยาแล้วก็มีทางพระนามชนก็มีท่านอินทิราทวิตศรีนะครับพัฒนาการอำเภอเมืองนะฮะได้ร่วมต้อนรับคณะกรรมการนะครับอย่างอบอุ่นและคงประทับใจยิ่งนะครับ แล้วก็เมื่อวันพุธที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี้นะครับณที่ห้องภูกำยาวจันห้านะครับศาลากลางจังหวัดพะเยาของเรา ท่านณัฐยพรศรีสุบรรณนะครับ ท่านพนักงานจังหวัดพะเยาท่านได้จัดให้มีการประชุมเพื่อประเมินและรับรองมาตรฐาน งานชุมชนในการพัฒนาตนเองของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ประเภทชุมชน สิบเอ็ด ชุมชนนะครับ ประเภทเครือข่ายองค์กรชุมชนจำนวน เก้า เครือข่าย ประเภทกลุ่มองค์กร สิบ กลุ่มด้วยกันนะครับ แล้วก็ประเภทผู้นำชุมชนแห่ง สิบสาม รายการนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ส่งเสริมกระบวนการการพัฒนาตนเองตามระบบมาตรฐานงานชุมชนหรือว่ามชชนะครับเพื่อแก่ผู้สมัครเข้าสู่ระบบมชชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับคำว่ามชชก็คือมาตรฐานงานชุมชนนะครับ ถ้าอู้ถึงผลิตภัณฑ์ชุมชน ก็จะอู้ก็จะมีมาตรฐานรับรองก็คืออย.มันก็ฮะหรือมพชหรือผอช ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นมาตรฐานงานชุมชนมาตรฐานผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าหากว่าเป็นการพัฒนาชุมชน พัฒนาคน พัฒนากลุ่ม พัฒนาองค์กรนะครับเราก็จะใช้ระบบมชชหรือที่เรียกว่ามาตรฐานงานชุมชน ทุกๆปีจะมีการเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้ารับการพัฒนาตนเองนะครับ ทั้งสี่ประเภทบอกว่าจะเป็นชุมชนเครือข่าย กลุ่มองค์กรแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับ เข้าสู่กระบวนการมีการกำหนดตัวชี้วัด มีการดำเนินการพัฒนาตนเองตามตัวชี้วัด และก็มีการประเมินผลตัวนะฮะแล้วก็เมื่อเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาก็มีการรับรองการประเมินของกลุ่มเป้าหมายต่างๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับ ทางจังหวัดพะเยานะครับ ก็จะออกใบใบรับรองมาตรฐานงานชุมชน หรือว่าใบรับรองมชชคือท่านผู้ผ่านกระบวนการนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียรติประวัติ แล้วก็จะเป็นการ มีหลักฐานแสดงว่าท่านได้รับการพัฒนาตนเองนะครับ มีสองท่านนะครับ ซึ่งผมเองได้ไปสัมภาษณ์นะครับ ทาง ทางผู้นำสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผาตั้งนะครับ คุณสุทินบุญเทพ แล้วก็คุณแล้วก็แม่หลวงผู้ใหญ่บ้านนะครับหญิงของเขานะฮะนางนิกรยศกล้านะครับผู้ใหญ่บ้านกาทีเหนือ ทั้งสองท่านจะได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบมชชนะครับ ผมว่าเราไปฟังท่านแรกกันก่อนดีกว่านะครับ คุณ สุทิน บุญเทพนะครับ สมาชิกอบตสปตบ้านผาตั้งนะครับเชิญรับฟังครับ
สวัสดีครับผมนายสุขินบุญเทพนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหุควันจังหวัดพะเยาหมู่หกบ้านผาตั้งนะครับ สำหรับข้อมูลโดยทั่วไปแล้วบ้านผาตั้งมีประชากรทั้งหมดเก้าร้อยสี่สิบหลังคาเรือนนะครับโดยแบ่งแยกออกเป็นชาย สี่ร้อยสามสิบ คนหญิง สามร้อยสี่สิบห้าคนนะครับข้อมูลโดยทั่วไปแล้วบ้านผาตั้งเป็นหมู่บ้านตีอยู่ ติดตีราบเชิงเขานะครับโดยล้อมรอบโดยภูเขาโดยทั่วไปนะครับ โดยจุดเด่นของบ้านผาตั้ง เป็นหมู่บ้านตีมีความสามัคคีในหมู่บ้านนะครับมีความเข้มแข็งและความปรองดองโดยมีการจัดเป็นกลุ่มต่างๆเพื่อสะดวกในการปกครองหมู่บ้านโดยแบ่งออกเป็นสิบกลุ่มด้วยกันหลักๆนะครับ และในขณะนี้บ้านผาตั้งได้ส่งเข้าร่วมเป็นโครงการของมชชนะครับ โดยจะนำหลักเกณฑ์ต่างๆขององค์การของมชชเนี่ยไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนาหมู่บ้านของเราให้ก้าวหน้าไปตั้งหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไปนะครับ โดยนำเอาหลักเกณฑ์ของการพึ่งพาอาศัยของตนเองนะครับ หลักเกณฑ์ของเศรษฐกิจพอเพียง โดยน้อมนำปรัชญาของในหลวงนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกับรับคำแนะนำปรึกษาจากที่ปรึกษาของมชชนะครับ เพื่อไปพัฒนาบ้านเฮาให้บ้านเฮามีความเจริญ เจ้าบ้านมีความเข้มแข็งนะครับบ่เป็นหนี้นอกระบบ และสามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองได้แบบยั่งยืนนะครับ และที่สำคัญเจ้าบ้านทุกคนมีความสามัคคีมีความรับผิดชอบ และพร้อมที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แม้ว่าเขาเหล่านั้นจะเป็นแค่เฟืองตัวเล็กๆ แต่ถ้าว่าเฟืองเหล่านี้ขับเคลื่อนไปพร้อมกันอย่างมั่นคงและก็แข็งแรงแล้ว ผมเชื่อแน่ว่าบ้านผาตั้ง จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่จะสามารถก้าวไป เป็น หมู่บ้านตีนำหลักเกณฑ์ของมชชไปพัฒนาหมู่บ้านได้ อย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงสืบต่อไปครับ สวัสดีครับ
เจ้าก็ขอสวัสดีกับ ทุกคนนะเจ้าในเรื่องของการนำ กฎเกณฑ์หรือหลักเกณฑ์ในการพัฒนาชุมชน หรือในนามผู้นำชุมชนนะเจ้า ก็จะมีการนำไปใช้ในเรื่องของด้าน ทุกด้านนะเจ้าในเรื่องเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมนะเจ้าหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็สามารถที่จะเอาตัวชี้วัดของ มาตรมาตรการนะเจ้าในเรื่องของการพัฒนาทั้งตัวเองนะเจ้าแล้วก็ในนามของผู้นำตัวนะเจ้าตัวชี้วัดต่างๆที่เป็นหลักเกณฑ์นะเจ้าก็สามารถที่จะทำให้เฮา ก้าวไปแหมระดับหนึ่งในการพัฒนาและก็ให้มีศักยภาพ หรือแม้แต่ในด้านเศรษฐกิจนะเจ้าที่เฮามีปัญหาในเรื่องของการตลาดนะเจ้าก็จะสามารถที่จะมาเปิดกว้างกับเวทีแห่งนี้นะเจ้าเพื่อที่จะนำไปสู่การตลาดที่มี ความกว้างไกลนะเจ้าหรือการแลกเปลี่ยนเวทีประชาคมนะเจ้าในเครือข่ายของ กลุ่มนะเจ้าที่มาประเมินด้วยกันในสิ่งแวดล้อมนะเจ้าสิ่งแวดล้อมก็จะมีการ การพัฒนาที่แตกต่างกันออกไปเราก็สามารถที่จะปรับใจนะเจ้าในเรื่องของการพัฒนาในทุกด้านนะเจ้าจากตัวชี้วัดในการเป็นผู้นำนะเจ้าไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนหรือว่าผู้นำ พัฒนาของตัวเองนะเจ้าก็สามารถที่จะนำไปปรับใจนะเจ้าในเรื่องต่างๆได้นะเจ้า ในโอกาสนี้ข้าเจ้าก็ขอขอบคุณกับทางผู้นำพัฒนาชุมชนนะเจ้าที่ได้เลือกข้าเจ้ามาเป็นผู้นำชุมชน แล้วก็ มาตรฐานชุมชนของหมู่บ้านกาทีเหนือนะเจ้าเพื่อที่จะนำไปพัฒนาชุมชนให้ไปได้ อย่างยั่งยืนและทันกับสภาพแวดล้อมนะเจ้า แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตนะเจ้าในช่วงที่เราได้พัฒนานะเจ้าก็ขอฝากไปด้วยนะเจ้าในเรื่องของความสามัคคีนะเจ้าที่เราจะใจศีลห้านะเจ้าในการที่จะบ่เบียดเบียนไผนะเจ้าบ่ลักขโมยนะเจ้าแล้วเรื่องต่างๆมันก็จะมีแต่ความสามัคคีปรองดองเกิดขึ้นเจ้าเจ้าก็ขอสวัสดีเจ้า
ครับก็ท่านได้ฟังเสียงของท่านสุทินบุญเทพนะครับสมาชิก อ่าอบตบ้านผาตั้งนะครับตำบลหมู่ที่หกตำบลขุนควรนะแล้วก็ทางผู้ใหญ่นิกรยศกล้าผู้ใหญ่หญิงของเรานะครับแห่งบ้านกาดทีเหนือนะได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานงานชุมชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับก็มาตรฐานงานชุมชนหรือว่ามชชนะครับก็จะเป็นระบบที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนกลุ่มองค์กรเครือข่ายและก็ ผู้นำชุมชนนะครับสามารถที่จะพัฒนาตนเองตามแนว กรอบของมชชได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้นำท่านกลุ่มองค์กรท่านผู้นำผู้ชม ชุมชนต่างๆนะครับที่อยากจะสมัครเข้าสู่ระบบการมาตรฐานงานชุมชนนะเพื่อ ได้ ใบรับรองมาตรฐานนะครับเป็นรับประกันว่าเรามีความเข้มแข็งนะฮะก็ เชิญสมัครได้เลยนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเมื่อวันพุธเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับณที่ศาลากลางจังหวัดพะเยา นะครับท่านชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานในพิธีมอบเข็มตราสัญลักษณ์นะครับกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้กับหมู่บ้านชุมชนต่างๆนะครับที่เป็นหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพะเยาจำนวนทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้านชุมชนทีเดียวนะครับณที่ห้องภูกำยาวชั้นห้าศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับก็ทางผู้นำชุมชนตัวแทนหมู่บ้านทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าหมู่บ้านที่เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับได้เดินทางมาชุมนุมกันแล้วก็เข้าร่วมพิธี รับมอบเข็ม ตราสัญลักษณ์นะครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับเพื่อที่จะเป็นการ สร้างขวัญและสร้างกำลังใจให้กับผู้นำชุมชนนะครับในหมู่บ้านกองทุนแม่นะครับได้ สร้างคุณงามความดีนะครับ ขจัดปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับโดยใช้กองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนพระราชทานที่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับได้พระราชทานให้กับชุมชนต่างๆได้นำไปเป็นต้นทุนแล้วก็สร้างดอกสร้างผลงอกเงยเอาผลผลดอกผลตอบแทนต่างๆนะครับมาจัดสวัสดิการต่างๆในชุมชนและที่สำคัญก็คือสร้างเกราะป้องกันในการป้องกันยาเสพติดนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้ส่งทีมงานถ่ายทำสารคดีเผยแพร่ผลการดำเนินงาน เค บี โอ ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับที่จังหวัดพะเยานะฮะโดยมีการเข้ามาถ่ายทำเป้าหมายในการถ่ายทำก็คือเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยววัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นของจังหวัดพะเยานะฮะโดยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือถ่ายทำผลการดำเนินงานเพื่อเผยแพร่ กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป นะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ของ เค บี โอ นะฮะซึ่งปีนี้นะครับ การประกวด เค บี โอ Contest นะครับทางจังหวัดพะเยาได้ส่งกลุ่ม จักสานเข่งบ้านบัวเนี่ยเข้าไปสู่การประกวดนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมาที่เมืองทองธานีนะครับก็ปรากฏว่าจังหวัดพะเยาเขาได้รับรางวัลชมเชยนะครับได้รับโล่และก็เงินรางวัล สามหมื่น บาทนะครับ ทีนี้ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้ส่งทีมงานถ่ายทำสารคดีนะครับลงมาที่จังหวัดพะเยาเพื่อถ่ายทำผลการดำเนินงานเพื่อนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับในผมเองนั่นนะครับก็ได้นำคณะนะครับเมื่อวันวันแรกนะครับวันที่สิบสองนี่ก็ นำคณะมาถ่ายทำที่ร้านโอท็อปศาลากลางจังหวัดพะเยาแล้วก็มีการสัมภาษณ์ ท่านณัฐยพรศรีสุวรรณนะครับท่านพนักงานจังหวัดพะเยาเกี่ยวกับการดำเนินงานตามโครงการ เค บี โอ นะครับและก็หลังจากนั้นในตอนเที่ยงนะครับตอนบ่ายเขาก็พาคณะไปที่อำเภอเชียงคำนะครับเพื่อถ่ายทำที่บ้านธาตุซบแวนนะครับกลุ่มของ กลุ่มผ้าทอไทลื้อนะครับ ผ้าทอแบบย้อมแบบสีธรรมชาตินะครับของป้ามาลีวงใหญ่นะฮะบ้านธาตุหมู่ที่หนึ่งนะครับหมู่ที่หมู่ที่สองนะฮะที่ที่ที่ อำเภอเชียงคำนะครับก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับจาก ท่าน ป้ามาลีวงใหญ่แล้วก็ทางสมาชิกกลุ่มนะครับพี่ป้าลุงป้าหน้าอานะครับได้ครับต้อนรับทีมงานถ่ายทำนะครับก็การถ่ายทำก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะและก็ยังรายการนี้ก็คงจะต้องขอขอบคุณนะครับแม่แสงดาด้วยนะครับเจ้าของบ้านเฮือนลื้อโบราณนะฮะที่ได้ต้อนรับคณะ ทีมงานของเขาที่ได้ไปถ่ายทำวิถีชีวิตของไทลื้อที่บ้านเฮือนเฮือนลื้อโบราณนะครับของแม่แสงดาตัวอันนี้ขอขอบคุณฝากมายังรายการนี้นะฮะฮือแม่แสงดาตัวนะครับว่าขอขอบคุณจากนักนะครับที่อำนวยความสะดวกและก็ต้อนรับคณะทีมถ่ายทำสารคดีอย่างอบอุ่นทีเดียวนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับแล้วก็วันนี้นะครับ วันที่วันเสาร์สิบสามนี่นะฮะภาคเจ้านะครับ เจ็ดโมงเจ้าเนี่ยทางทีมงานก็ลงไปถ่ายทำที่ท่าเรือวัดติโลกอารามนะครับ ได้ไปถ่ายทำ วิถีชีวิตนะครับการตักบาตรข้าวเหนียวนะฮะการใส่บาตรพระสงฆ์นะฮะที่ ท่าเรือวัดติโลกอารามหลังจากนั้นนะครับทางผมก็ได้นำทีมงานนะครับลงเรือพาย ออกไปกลางกว้านพะเยาที่วัดติโลกอารามนะครับไปถ่ายทำหลวงพ่อศิลากว้านพะเยาถ่ายทำเกี่ยวกับวัดติโลกอารามนะครับเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ และก็หลังจากนั้นนะครับสายๆน้อยทางทีมงานก็ได้ลงไปที่ บ้านบัวนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเฮาเพื่อไปถ่ายทำ ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานการจักสานเข่งไม้ไผ่ของบ้านบัวนะครับอันนี้ก็ฝากขอบคุณไปยังปหลวงบานบุญกำนะครับผู้ใหญ่บ้านบัวนะครับแล้วก็กลุ่ม จักสานเข่งกลุ่มจักสาน ซุ่มไก่นะฮะ และก็พี่น้องบ้านบัวทุกท่านนะครับผู้นำชุมชนที่ได้ต้อนรับทีมงานถ่ายทำในครั้งนี้นะครับก็คิดว่านะครับสารคดีชุดนี้ก็คงจะเกิดประโยชน์ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานของจังหวัดพะเยารวมทั้งการท่องเที่ยวนะครับ นะครับและหลังจากนั้นนะครับคงตอนแลงวันนี้นะครับก็คิดว่าทางผู้ดำเนินรายการเองก็คงจะ ตัวออกไปที่บ้านบัวแล้วก็ทางทีมงานจะกลับมาถ่ายทำที่ริมกว้านพะเยานะฮะมาถ่ายทำตอนพระอาทิตย์ตกดินนะฮะรับเหลี่ยมเขาดอยหลวงนะฮะอันนี้ก็จะงามนะฮะทำให้ภาพพจน์ ภาพลักษณ์ของจังหวัดพะเยาเขาก็ออกสื่อสาธารณะนะครับอย่างดีนะฮะเป็นการสร้างชื่อสร้างเสียงทางผมก็ขอขอบคุณนะครับคุณอิ๋วหรือว่าคุณยุครยุยุคนพรเขียวม่วงนะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนจากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้นำทีมงานลงมา เยี่ยมเยียนพะเยาแล้วก็ถ่ายทำสารคดีที่พะเยานะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ตอนตอนบ่ายบ่ายวันนี้นะครับก็ผมเองก็ได้เข้าไปเยี่ยมโครงการฝึกอบรมตีกลองสะบัดใจนะครับ สำหรับเยาวชนตำบลบ้านตุนนะครับและการฝึกอบรม ดนตรีพื้นบ้านพื้นเมืองล้านนาของเรานะครับซึ่งโครงการนี้ก็ได้ดำเนินการเปิดวันนี้นะครับสิบสาม สิบสี่แล้วก็วันที่วันเสาร์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้าแห่งก็เสาร์สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับณที่วัดตุนใต้นะครับ ตำบลบ้านตุนอำเภอเมืองพะเยาของเราเนี่ยนะครับมีกิจกรรมที่สำคัญที่อยากจะแจ้งให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านทราบว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุนนำโดยท่านรัฐวุฒิชัยใจกล้า ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สภาวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็สภาวัฒนธรรมตำบลบ้านตุน สภาเด็กและเยาวชนตำบลบ้านตุนนะครับ ได้มีกิจกรรมนะครับฝึกสอนน้องๆเยาวชนนะครับละเอกละอ่อนบ้านเฮาน้องๆเยาวชนบ้านเฮานะครับได้ใจเวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะน้องๆที่มีใจฮักทางด้านการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านของเฮานะครับก็ มาอบรมตีกลองสะบัดใจนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมตีดีนะฮะสร้างน้องๆเยาวชนนะครับให้มีใจฮักและก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของท้องถิ่นของเฮานะครับโดยอาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์รัตนะ รัตนะ นะครับตาแปงนะครับอาจารย์ประจำ สาขาวิชาศิลปะการแสดงนะครับคณะสถาปัตยกรรมและก็ศิลปะ ศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยพะเยาของเฮานี่เองนะครับ แล้วก็ท่านก็ยังเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชมรมข่าวศิลป์นะครับ ก็มีน้องๆเยาวชนเข้าร่วมกันฝึกอบรมสนุกสนานกันแท้เลยครับผมไปเยี่ยมเยียนมานะ เราเราไปฟังท่านนายกรัฐวุฒิชัยใจกล้ากล่าวถึงโครงการนี้และหลังจากนั้นก็ เราไปฟังอาจารย์จรัญใจยืนนะครับ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านตุนนะครับ ได้อู้ถึงกิจกรรมในวันนี้ครับเชิญครับ
ครับผมนายรัฐวุฒิชัยใจกล้า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุน อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองพะเยา วันนี้ได้กิจกรรมทรงได้จัดกิจกรรมส่งเสริม ศิลปะวัฒนธรรมของพี่น้องคนไทยเฮาตั้งแต่อดีต ซึ่งจะเลือนลางหายไปนั่นคือ อบรมตีกลองสะบัดใจให้กับเยาวชน แล้วก็ประชาชนในตำบลบ้านตุน โดยการดำเนินงานของ สภาองค์การบริหารส่วนตำบล ได้ดำเนินการของสภา ได้การโดยการดำเนินงานของสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านตุน แล้วก็สนับสนุน งบประมาณโดย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุน และพี่น้องประชาชนหลายๆที่ได้นำเอา บริจาคเงินรวมนะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุนได้อุดหนุนไปอยู่ ห้าห้าห้าหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็ในในส่วนที่พี่น้องประชาชนบริจาคมาแหมนั่นยังบ่ทราบจำนวนเด้อยังบ่ได้สรุปเด้อนะครับ วันนี้ก็ได้รับความสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายตอนนี้นะครับ ก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อที่จะ พัฒนา งานวัฒนธรรมคือจากวัฒนธรรมที่เฮากินหอมตอมม่วนเล่นกันสนุกสนานคือเป็นโครงการในวัฒนในโครงการวัฒนธรรมทองคำนะครับ นั่นคือจะแปรรูปวัฒนธรรมคือเป็นเงินเป็นทองคือมีรายได้แก่คนในชุมชน แล้วก็ในส่งเสริมเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ไขปัญหายาเสพติดการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมเพื่อเข้าสู่เป้าหมายนั่นคือหมู่บ้านศีลห้าด้วยนะครับ นี่ก็ ในในการที่เขาได้ส่งเสริมกันมา ทีนี้ ในสิ่งเหล่านี้นั่นจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือว่าไปรอดหรือบ่รอดนี่ขึ้นอยู่กับ คือการให้ความร่วมมือกับทุกๆฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้อง ของตำบลบ้านตุนเฮานี่ทุกหมู่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำทุกหมู่บ้านนะครับที่จะต้อง เข้ามาใส่ใจใส่ใจกันนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการตีคู่กับ ส่งเสริมจัดเสริมตีคู่กับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอกบัวซึ่งได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับนี่ก็ประสบผลสำเร็จมาขั้นตอนหนึ่งแล้ว แต่นี่เขาก็เสริมเข้ามาเพื่อที่จะเป็นกิจกรรมแหมน้อยนี่เป้าหมายนั่นก็คือจะตั้งศูนย์วัฒนธรรมในตำบลบ้านตุนเฮานี้เป็นแห่งแรกนะครับของจังหวัดพะเยาครับ ก็ขอ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ
อ่าครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมของ ศิลปินถิ่นเมืองพะเยา ร่วมกับ ศิลปินสินถิ่นลายกว้าน ได้มาสัญจรซ้อม เพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมปื้นบ้านปื้นเมืองของตำบลและของบ้านล้านนาของเขา นะครับเดี๋ยวก็มี หลายภาคส่วน ซึ่งเป็นปลาท้องถิ่น แล้วก็ อาที่มีความหู้ความสามารถทางด้านอนุรักษ์และ สืบสานตำนาน เมือง ปื้นเมืองของเขานะครับ ก็ได้รับความสนับสนุนจาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา แล้วก็ สำนักงาน สภาวัฒนธรรมตำบลบ้านตุนร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลตุน โดยการนำของ นายกรัฐวุฒิชัยใจกล้า และก็ได้รับการสนับสนุนและเป็นกำลังใจจากท่าน วัฒนธรรมจังสภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านบุญทรงเมืองกรุงได้มาเป็นกำลังใจในวันนี้ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะท่านที่ คณะสัญจร ชมรมศิลปินถิ่นเมืองพะเยา ได้มา ร่วมงานในการ ของการอบรม ในเรื่องของการตีกลองสะบัดชัย ของ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุนและสภาวัฒนธรรมของตำบลบ้านตุนในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ทางชมรมศิลปินถิ่นพะเยาและชมรมศิลปินถิ่นลายกว้านก็ได้มา ฝึกซ้อม สำหรับ คนที่สนใจในการที่จะอนุรักษ์วงดนตรีพื้นเมืองวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเพื่อที่จะ อนุรักษ์และให้ประชาชน แล้วก็อนุชนรุ่นหลังเยาวชนผู้ใหญ่สืบสาน ของสิ่งเหล่านี้นะครับดนตรีสลอซอซึ้งคือคงอยู่กับ เมืองพะเยาเพื่อที่จะ ทำการ เตรียมที่จะรองรับ ปี แห่งการท่องเที่ยวในปีห้าแปดนะครับสมาคมอาเซียนของเรานะครับ
ครับจะได้นั่นก็ขอขอบคุณนะครับท่านรัฐวุฒิชัยใจกล้านะครับนายกอบตบ้านตุนและก็ท่านอาจารย์จรัญใจยืนนะครับประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านตุนนะครับที่ได้ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ท้องถิ่นของเรานะครับให้สืบสานต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็ขอ ประกาศนะครับผลการประกวดผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนา โดยเครือข่ายองค์ความรู้หรือว่า เค บี โอ ของจังหวัดพะเยาของเรานะครับก็จากการที่คณะทำงาน เค บี โอ จังหวัดพะเยานะครับได้ให้คะแนนการประกวดโอท็อป ในการสรุปและก็การประกวดผลิตภัณฑ์โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตชุมชน โดยเครือข่าย เค บี โอ หรือว่า Knowledge Based โอ ท็อป ของเรานะครับของจังหวัดพะเยา มีกลุ่มผู้ผลิต โอ ท็อป เข้าร่วมการประกวดอยู่ หกสิบเจ็ด กลุ่มนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาณห้องจอมทองจันทร์สี่ศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับ ก็ตอนนี้ผลการประกวดก็ออกมาแล้วนะครับ ทางจังหวัดพะเยาโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ประกาศออกมาแล้วนะฮะ รางวัลชนะเลิศ รางวัลมีหนึ่งรางวัลนะครับ เป็นเงิน เจ็ดพัน บาท ได้แก่กลุ่มกระเป๋าหญ้าแฝก กลุ่มสตรีสหกรณ์ผลิตภัณฑ์หญ้าแฝก บ้านก้อสาว หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลตุกกล้วย อำเภอพุทธซางนะครับ อันนี้ขอแสดงความชื่นชมยินดีด้วยนะครับ กับกลุ่มหญ้าแฝกบ้านก้อสาวนะฮะ ที่ได้ที่หนึ่งชนะเลิศนะครับ เงินรางวัล เจ็ดพัน บาทนะฮะ รางวัลรองชนะเลิศนะครับจำนวนสองรางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท ก็ได้แก่ โคมไฟกะลากลุ่มโคมไฟกะลาบะเป้าหมู่ที่สี่ตำบลนาปลังอำเภอปง นะครับพ่อเทพนะครับแสดงความยินดีตัวเนอร์พ่อเทพเนอร์แล้วก็เสื้อไทลื้อกลุ่มผ้าทอไทลื้อสีธรรมชาตินะครับของหมู่ที่สองบ้านถาดสบแหวนนะครับตำบลยวนอำเภอเชียงคำก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศที่สองนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ รางวัลชมเชยมีสามรางวัลรางวัลละ สามพัน บาท ก็ประกอบไปด้วย โคมไฟ เฮือนประติมาเซรามิกนะครับหมู่ที่สิบตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองพะเยา ผ้าขาวม่ากลุ่มผ้าทอไทเลอร์บ้านแดนเมืองหมู่ที่เจ็ดตำบลยวนอำเภอเชียงคำ แล้วก็ กลุ่มหมวกไม้ไผ่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตะวันฉาย หมู่ที่เจ็ดเออหมู่ที่หกตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้นะครับอันนี้ก็ทางรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนก็ขอ ชมเชยนะครับ กลุ่มโอท็อปที่ได้รับรางวัล ทั้งหลายที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ งานสัปดาห์งานพัฒนาชุมชนในรอบสัปดาห์ต่อไปนะครับคือสัปดาห์หน้าก็จะมีงานพัฒนาชุมชนที่สำคัญก็คือ การประชุมนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนจังหวัดพะเยาจากข้อมูลจวท ก็จะจัดนำเสนอผล ให้กับหน่วยงานกลุ่มองค์กรต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้รับทราบว่าผลการจัดเก็บข้อมูลจวท คุณภาพชีวิตของคนพะเยาเป็นจะได้พองนะครับเขาจะมีการนำเสนอในวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดณที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองพะเยานะฮะและอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะคือกิจกรรมการประชุมเสวนาเชิงวิชาการเพื่อขับเคลื่อนโครงการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดพะเยา นะครับก็คือโครงการปิดทองหลังพระนะครับทั้งสามหมู่บ้านตึงบ้านลายทุ่งนะครับ ตำบลเจียงม่วนอำเภอเจียงม่วนแล้วก็บ้านแม่ตอบไนนะครับ ตำบลสันปะม่วงนะครับเมืองแล้วก็ที่บ้านรู้สึกว่าจะเป็นที่อำเภอภูกำยาวอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็จะมานำเสนอผล ผลงานนะครับในการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาในชุมชนโดยโครงการปิดทองหลังพระนะครับก็จะได้แล้วนะฮะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังที่เคารพครับตามบ้านครับ วันที่สิบแปดวันพฤหัสบดีนะครับ กันยายสิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเวลาแปดไปจนถึง ภาคเจ้าไปถึงจนภาคบ่ายนะครับณที่หอประชุมอาคารล่างร้านค้าชุมชนหนองระบูนะครับเทศบาลเมืองพะเยาก็ ตรง หนองระบูนะฮะหนองระบูนะครับ ใกล้ๆกับเทศบาลหลังเทศบาลนะครับก็จะมีกิจกรรมภาคเจ้าก็จะเป็นการพิธีเปิด เปิดโครงการนะครับ เปิดการเสวนาเชิงวิชาการการจัดนิทรรศการ เป็นนิทรรศการที่มีชีวิตนะครับ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และบรรยายพิเศษในการขับเคลื่อน โครงการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดพะเยา หรือว่าโครงการปิดทองหลังพระโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ มีการบรรยายพิเศษและก็มีการเสวนาด้วยนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้รายการฟังสบายเดินทางมาถึงท้ายรายการนะครับกับผมขอนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอบคุณท่านที่ติดตามฟังรายการนะครับวันเสาร์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ